คุณเห็นภาพนี้ครั้งแรก คุณเห็นเป็นอะไรครับ มันจะสามารถบอกนิสัยลึกๆของคุณได้ ว่าคุณน่ารักขนาดไหน ผมให้เวลาคุณ ห้า วินาทีในการดูรูปนี้แล้วคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ ว่าเป็นรูปอะไรจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนใจทีหลัง เริ่มได้ครับ หมดเวลานะครับ คอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เลยนะครับ อ่ะ คอมเมนต์เสร็จแล้วผมเฉลยเลยนะครับ ถ้าคุณเห็นเป็นคนขึ้นบันได แปลว่าคุณเป็นคนร่าเริงอัธยาศัยดี และเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ปกติแล้วเนี่ยมีทัศนคติเชิงบวกต่อชีวิต สนุกกับการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วคุณยังมีมุมมองความเป็นเด็กซ่อนอยู่ มุมที่จะโหยหาได้รับความรักจากใครสักคน และต้องการมอบความรักให้แก่ใครสักคนเหมือนกันนะครับ คนรอบข้างของคุณก็จะรู้สึกดีเวลาอยู่ใกล้ๆคุณ เพราะคุณเต็มไปด้วยพลังบวกและความเป็นมิตร อีกทั้งยังมี